เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ วันนี้เรามองเซ็ตเราน่าจะยังคงเทรดอยู่ในกรอบนะคะ ความผันผวนในระหว่างวันน่าจะค่อนข้างมากนะคะ เรามองกรอบที่ หนึ่งสี่หนึ่งห้า ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์ นะคะ ก็มองว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างช่วงของการรอความคืบหน้าของปัจจัยสำคัญหลายประเด็นข้างหน้านะคะ ก็ยังคงให้น้ำหนักกับประเด็นของทางสหรัฐเป็นหลักนะคะ เรื่องการเจรจาตัดลดงบประมาณ แล้วก็เพดานการขยับเพดานหนี้ของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็น่าจะเริ่มมีการเริ่มต้นการเจรจาที่มากขึ้นเรื่อยๆในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ความผันผวนในระหว่างทางน่าจะเกิดจากเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็สหรัฐนะคะ ก็คงต้องติดตามเรื่องของตารางการประกาศงบนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของผลของการประกาศว่าดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ดูโดดเด่นก็คงไม่พ้นเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ มีการ ดีดตัวแข็งค่าขึ้น ค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วนะคะ เช้าวันนี้หลุด สามสิบ บาทต่อดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ช่วยประคองเรื่องของการอ่อนตัวของตลาดได้ในระดับหนึ่งหลังจากที่ต่างชาติยังคงซื้อสุทธิต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสองจุดเก้าเก้า ล้านบาทเมื่อวานนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้ามองในแง่ของทางตรงข้ามเนี่ย การที่ ได้กำไรกันมาค่อนข้างเยอะอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับเข้ามาได้ตลอดทางนะคะ เพราะฉะนั้นน่าระวังสำหรับ การลงทุนในช่วงที่ในภาวะที่ยังไม่ได้มี factor ที่มีความโดดเด่นเข้ามาชี้นำทิศทางนะคะ การปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะของตลาดตลอดทางก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งจากการถูกเทขายทำกำไรนะคะ ตอนนี้คาดว่าน่าจะมีการเวียนกลุ่มเล่นหรือว่าเลือกหุ้นรายตัวมากขึ้นนะคะ หุ้นในพอร์ตของเราเนี่ย วันนี้เราให้ทยอยทำกำไรตัว ที เค เอส นะคะ กำไรประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ แล้วก็ตัว Apico High-Tech นะคะ ทยอยทำกำไรเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับกำไรก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อก็น่าจะให้ทยอยขายทำกำไรออกไปนะคะ คงถือไว้ สี่ ตัวก็คือตัว ที แคป ดี แท็ก สามารถแล้วก็ตัว เอ็ม คอท นะคะ สำหรับตัว เอ็ม คอท นี้เมื่อวานอ่อนตัวลง ตั้งแต่แนะนำเข้ามาก็มีการอ่อนตัวลงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองเรื่องของเอ่อแนวโน้มของค่าโฆษณาที่ค่อนข้างดีนะคะ อย่างตัวเลขที่ประกาศออกมาของเดือนธันวาคมก็เติบโตได้ ยี่สิบสามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อทั้งปี ห้าห้า โตเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี ห้าหก คาดจะโตต่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรายังมองว่าน่าจะ benefit ต่อกลุ่มสื่ออยู่นะคะ top pick ของเราตอนนี้ยังคงเป็น เอ็ม คอท เหมือนเดิมนะคะ ก็แนะนำ ยังคงให้ถือต่ออยู่ในพอร์ตอยู่นะคะ วันนี้ปรับเพิ่มเข้ามาในพอร์ต สอง ตัวนะคะ ตัวแรกคือตัว สมิธ นะคะ ตัวนี้เรามองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากการแข่งค่าของเงินบาทในช่วงนี้นะคะ ด้วยลักษณะของธุรกิจที่มีการนำเข้าเหล็กแล้วก็ตัวเครื่องจักรแล้วก็เป็นการขายภายในประเทศนะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของค่าเงินในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วตัวสมิธก็ยังมีคาดการเงินปันผล ครึ่งปีหลังของปี ห้าห้า อีกด้วยนะคะ คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ สิบหก สตางค์นะคะ ก็มีลุ้นที่จะ rebound ไปเหนือ ห้าบาทสิบ ถึง ห้าบาทยี่สิบห้า นะคะ ให้ตัดขาดทุนที่ สี่บาทเจ็ดสิบแปด นะคะ ตัวที่สองที่แนะนำเข้ามานะคะ เพิ่มเข้ามาในพอร์ตก็คือตัว ซี พี เอฟ นะคะ เรานำกลับเข้ามาใหม่นะคะ หลังจากในช่วงก่อนหน้านี้ ก็มีข่าวในเรื่องของผิงอันก็เลยขยับออกไปก่อนนะคะ ตอนนี้ราคาก็ยังทรงๆอยู่แถวๆเดิมนะคะ เราก็ มองข่าว รอความคืบหน้าเรื่องของการเปิดตลาดนำเข้าไก่แช่แข็งจากทางญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีเวนท์ที่ทางนายกญี่ปุ่นจะกำลังจะมาเยือนไทยนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมเนี่ย ทางไทยก็มีการ เตรียมเสนอเรื่องของความร่วมมือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในหลายด้านนะคะ ซึ่งหนึ่งในประเด็น ที่คาดว่าจะมีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันก็คงเป็นเรื่องของการขอเปิดตลาดนำเข้าไก่แช่แข็ง ซึ่งทางญี่ปุ่นก็ได้มีการเข้ามาตรวจสอบ กันหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับโรงงานในไทยนะคะ ก็รอลุ้นเรื่องของความคืบหน้าหรือว่าการตัดสินตรงนี้ที่จะ ประกาศออกมานะคะ ก็รอลุ้น rebound ไปแถว สามสิบหก บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ สามสิบสาม บาทนะคะ ปิดการประชุมในส่วนของกลยุทธ์ค่ะ